อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับหรือ ROM นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำกิจกรรมใหม่นะครับก็กิจกรรมล่าเจ้า เหรียญ Kafra Emblem นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันเหมือนเป็นตราประทับนะครับแต่ผมเรียกเป็นเหรียญแล้วกันนะขี้เกียจเรียกอะไรให้มันยากๆมากมาย ก็ใน1วันเนี่ยเราสามารถเก็บได้ทั้งหมดเนี่ย400นะครับผม400อันนะเจ้า Kafra Emblem เนี่ยครับผมแล้ว มันเอาไปแลกอะไรได้บ้างก็มันสามารถแลก Gold Medal ได้นะครับผมข้าวปั้นนะครับ Eden Coin นะครับ Seed นะครับผมแล้วก็พวก Oracle Dust อะไรพวกนี้นะครับ Oracle Crystal นะครับที่เอาไปหยอดออฟแมวนะครับ แล้วก็เป็นพวกอาหาร B นะครับแล้วก็อาหารต่างๆให้เราเลือกว่าเราจะเอาอะไรนะครับอันนี้แล้วแต่เรา <coughs> โทษทีครับแล้วก็ Kafra นะครับใบ Kafra นะใบ Kafra Teleport Ticket นะครับก็เอาไว้ warp นะครับก็ถ้าแลกทั้งหมดเนี่ยจากที่ผมลองดูมาแล้วมันพันกว่าๆครับพันนิดๆเองนะครับแล้วผมจะบอกไว้อีกอย่างหนึ่งว่า มันมีระยะเวลาในการที่เราจะทำกิจกรรมนี้ถึงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็กิจกรรมเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่วันที่16นะครับหลังจากที่มันปิดเซิร์ฟนั่นแหละครับนะวันที่16ถึงวันที่23นะครับนะในเดือนนี้นะครับ2562นะครับแล้วก็เวลากิจกรรมเนี่ยช่วงที่1เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณตอนเที่ยงนะครับถึงบ่าย1ครับผมแล้วก็ระยะเวลากิจกรรมช่วงที่2เนี่ยมันจะมาให้เล่นอีกทีนึงเนี่ยก็ตอน6โมงถึง1ทุ่มนะครับ ก็ ผมใส่เวลาผิดนี่หว่า นะครับเดี๋ยวผมขอแก้เลยนะทำไมมันย้อนหลังวะ <laughs> โอเคนะครับผม 18.00 ถึง 19.00 นะครับแล้วก็เหรียญที่ใช้ทั้งหมดในการแลกของเนี่ยจากที่ผมลองคำนวณดูแล้วเนี่ยมันใช้อยู่แค่ 1,121 เหรียญนะครับผม1,121 เหรียญแล้วพูดตรงๆว่าเอาตัวรองไปฟาร์มจะดีกว่านะครับจะได้ไม่เปลือง stamina นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในคลิปเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ โอเค ไป อันนี้เนี่ยตอนแรกผมก็มายิงอยู่คนเดียวนะครับแล้วทีนี้เดินไปเดินมาเจอน้องในกิลอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยชวนมาด้วยเป็นพระดูเด็กมาเดินจูเด็กอยู่คนเดียวนะครับนะแล้วก็อันเนี้ยบอกเลยว่าเป็นตัวรองนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าตัวรองเราเนี่ยมันมีโควต้าในการกด โซ่ได้อาทิตย์ละ7อันนะครับดังนั้นผมก็กดเข้าไปนะครับ2อันไม่มีอะไรยากนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวรองผมจะกดโซ่ทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับอาทิตย์ละ7อันนะครับก็กดไปนะครับผมก็เอาตัวรองมาฟาร์มเนี่ยบอกเลยว่าผมฟาร์มอยู่แค่ประมาณ20นาทีเองมั้งไม่ถึงด้วยเห็นป่ะดูจากข้างหลังเลยครับนะเวลาอยู่ขวาบนนะครับ 5.41 นะครับก็คือผมมาตอน 40 นะ ผมมายิงอยู่แค่20นาทีนะครับเอาตัวรองมายิงนะครับก็โอนของจากตัวหลักมาอย่างที่ผมบอกนะครับ นะเทคนิคง่ายๆไม่มีอะไรยากมากมายเลยครับก็เอามายิงประมาณ20นาทีไม่ถึงด้วยประมาณนี้แหละ20นาทีแล้วกันนะครับผมก็ได้มาเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็การยิงเนี่ยเห็นเขาว่ามันจะต้องยิงตัวละ5ครั้งนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณมีปาร์ตี้เนี่ยเยอะๆนะครับ มีหลายคนเนี่ยช่วยๆกันยิงเนี่ย มันก็จะ ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไวขึ้นนะครับสำหรับผมนะ ผมคิดว่าอย่างนั้น เพราะว่าแต่ว่าของผมเนี่ยตอนที่มีตี้หรือไม่มีตี้เนี่ยมันก็เหมือนกันนะเพราะว่าสไนมันยิงได้อยู่แล้วถูกไหมครับ เวลานกออกนู่นนี่นั่นอีกอ่ะมันก็รวมอ่ะนะนับฮิต แล้วก็ยิงไปยิงมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมได้มาเท่าไหร่นะครับ โอเค อ่ะอันนี้ก็ในช่วงตอนท้ายๆนะครับ เหลือ1นาทีสุดท้ายนะครับ ผมก็เดินยิงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมก็ได้มาเนี่ยนะครับ100กว่าอันเนี่ย110 120เลยนะ ก่อนที่จะหมดเวลา ลองดูนะครับว่า1นาทีเนี้ยยังไงบ้าง เนี่ยมอนข้างบนเนี่ยมันกองอยู่เต็มเลยนะครับ ไม่มีใครไปยิงมันเลยครับเนี่ยบางคนยังต้องลากวิ่งหนีเลยครับ เจอตุ่นไล่ทุบนะครับผม <laughs> คือไม่รู้ว่าไปแย่ง คือเขาก็ไปแย่งกันยิงอยู่ข้างล่างอ่ะ จริงๆแล้วเนี่ยขึ้นมายิงข้างบนบ้างก็ได้นะครับผม เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันโล่งซะเหลือเกินนะครับ มันช่างเจิดจ้านะครับผม แล้วก็1นาทีเนี่ยผมบอกเลยว่าผมยิงได้เยอะมากเลยนะ เมื่อกี้เปิดให้ดูอะเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนสุดท้ายเนี่ยตอนจบเนี่ยผมรู้สึกว่ามีเกือบ120เลยนะ ก็ยิงไปเรื่อยครับ พอถึงเวลานะครับ พอถึงเวลากำหนดปุ๊บเนี่ย ก็มันก็จะหายไปหมดเลยนะ มันก็จะหายไปหมดเลยครับผม ตอนนี้ยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่ ทั้งที่มัน0-0แล้วนะ ก็ยิงให้หมดก็หมดแล้วหมดเลยนะครับ มันก็จะไม่เกิดอีกแล้วนะครับ เนี่ย ตอนนี้คือหายแล้วนะครับ คือไม่มีแล้ว นะครับ คือเกลี้ยง น่าจะเกลี้ยงเรียบร้อยหมดเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปตัดสรุปตอนท้ายกันเลยนะครับ ว่าตอนท้ายเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ ผมก็เดินกลับมาที่เมืองนะครับ มี110นะครับนะ มี110ผมไปยิงอยู่20นาทีเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่ากิจกรรมเนี่ยไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบแห่ไปยิงกันนะครับ เรารอไปวันท้ายๆก็ได้นะครับผม เพราะว่าของรางวัลทั้งหมดเนี่ยมันใช้ไอ้เจ้าตาประทับเนี่ยอยู่แค่ 1,000 กว่าอันเองนะครับ จากที่ผมลองบวกๆดูเนี่ยมัน 1,121 อันนะครับ ส่วนของรางวัลในการแลกเนี่ย ผมพูดจริงๆว่าอันนี้แล้วแต่ แต่ถ้าจะให้ผมไล่จริงๆนะ <laughs> สิ่งที่คุณจะต้องเอาก่อนเลยก็คือเฟืองทองนะครับผมนะ ก็คือ Gold Medal นะครับผม ถ้าจะไล่กันจริงๆนะครับ ก็ Gold Medal มาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย Oracle Dust นะครับ แล้วก็ Oracle Crystal นะครับ แล้วก็เป็นอาหารนะครับผม แล้วก็เป็นอาหาร ส่วนที่เหลือเนี่ยมันเป็น topic เสริมนะครับ พวกข้าวปั้นหรือ Eden Coin อ่ะ ถ้าใครขาดตรงไหนก็แลกนะครับ แต่ยังไงก็แลกได้หมดอยู่แล้วนะครับ วันหนึ่งคุณจะเก็บได้ 400 อ่ะ คุณคิดดูนะครับ ใน1วันเนี่ย คุณจะสามารถเก็บได้ 400 นะครับ แล้วทุกวันมันก็รีให้คุณนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมบอกเลยว่ายังไงคุณก็เต็มแน่นอนนะครับ ไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบนะ รอวันท้ายๆเราค่อยไปทำก็ได้ แล้วก็อย่าเอาตัวหลักไปยิงนะครับ เพราะว่า ก็แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่คิดว่าตัวหลักเพราะมันไม่เสีย stamina อะไรเยอะแยะอยู่แล้วก็ไม่ต้องเอาไปยิงครับแต่ว่าส่วนตัวผมเองอ่ะผมแนะนำให้เอาตัวเด็กไปยิงนะครับเพราะว่ามันง่ายกว่านะครับแล้วมันไม่เสีย stamina นะครับตัวเด็กมันไปเมื่อไหร่ก็ได้นะครับโซ่คุณก็เอาไปกดก็ได้นะครับตัวเด็กสามารถกดโซ่ได้อาทิตย์ละ7อันนะครับง่ายๆเลยนะครับ ก็แล้วแต่ใครนะครับอันนี้ก็คือแล้วแต่ท่านเลยว่าจะเอาตัวหลักหรือตัวรองไปนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยเอาตัวรองไปมันจะง่ายนะครับแล้วมันก็จะคุ้มค่ากว่านะครับคุ้มค่ากว่าก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับกิจกรรมเนี่ย16ถึง23นะครับผมพฤษภาคมนะครับ2562นะครับผมระยะเวลาเริ่มกิจกรรมในช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นเที่ยงถึง บ่าย 1นะครับแล้วก็ระยะเวลากิจกรรมในช่วงที่2เนี่ยก็จะเป็น6โมงถึง1ทุ่มนะครับ แล้วก็เหรียญทั้งหมดในการใช้แลกของเลยทั้งหมดเลยนะครับก็จะอยู่ที่ 1,121 เหรียญนะจากที่ผมลองบวกลบคูณหารดูถ้าเกิดว่ามันอาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยยังไงก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับโอเคก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม The เงาะ Channel นะครับผมชอบถูกใจยังไงอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับอ้อลืมนะครับก็นึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกัน2ปีเปลี่ยนให้ทันทีไม่มีซ่อมนะครับเติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับผมเติมแพ็ค300เติมแพ็ค 3,500 เหลือเพียง 2,800 บาทนะครับ buy เติมเกมเลยนะครับมั่นใจได้ 100% ไม่มี refund นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ